สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับเนาะก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องพลังของไม้สิบบาทนะครับ จากการขายปลาหมึกย่างนะครับเนาะทุกคนดูดิครับสังเกตนะครับว่าเวลาเราไปเราเวลาเราไปซื้ออะไรถ้ามันขายตั้งแต่สี่สิบขึ้นไปเนี่ยในใจของเราเนี่ยเราเป็นคนไม่รวยเนาะสมมุติเนาะเราจะบอกว่าแพงละอย่างกับข้าวเนี่ยถุงห้าสิบ หกสิบเนี่ยเราจะบอกว่าแพงละแต่มันแปลกนะครับกับการซื้อปลาหมึกนะครับมันแปลกนะครับทุกคนเนี่ยครับชุดนี้ก็เท่าไหร่นะครับเนี่ยดูสิครับ ชุดนี้ก็จะประมาณไข่สิบไม้เนาะสองร้อยนะครับมีตัวอาเจนสองตัวสี่ร้อยนะครับมีหอยหกไม้นะครับเนาะก็สี่ร้อยหกสิบนะครับนี่อีกนะครับก็เกือบห้าร้อยครับชุดนี้ครับ เห็นไหมครับพลังของไม้สิบบาทยี่สิบบาทมันสามารถ ต่อยอดสร้างกำไรได้เยอะนะครับทุกคนนะครับ เพราะเราขายยืนไม้สิบบาท มันออกง่ายนะครับกลุ่มลูกค้าเราเยอะนะครับทานได้ตั้งแต่เด็กเล็กเดี๋ยวนี้โรงเรียนเขาเปิดเทอมแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับ โรงเรียนเริ่มเปิดเทอมยอดเพิ่มขึ้นแล้วนะครับแต่ละร้านนะครับยอดเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เพราะโควิดมันคลายตัวนะครับเริ่มคลี่คลายแล้วครับช่วงโควิดติดกันเยอะๆผมยังขายดีเลยครับ เนี่ยครับ ก็มีเขาก็ยังมายืนรอผมซื้อแบบนี้ครับเห็นไหมครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับเวลาลูกค้ามายืนรอซื้อเยอะๆนะครับมันกดดันนะครับเวลาเราย่างเนาะผมชอบให้มาแบบทยอยมานะครับทยอยมาทยอยไปนะครับนี่เขาก็สั่งทิ้งไว้เยอะนะครับหลายชุดนะครับที่ผมย่างไว้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็พลังของไม้สิบบาทนี่มันสำคัญมากเลยนะครับทุกคนอย่างที่ผมเปรียบเทียบไปนะครับเนาะเวลาเราไปซื้อของสี่ห้าสิบขึ้นไปนี่เราจะบอกว่าแพงนะแต่มาซื้อไม้ปลาหมึกไม้สิบบาทซื้อเจ็ดแปดสิบมันไม่แพงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ก็สาเหตุหลักๆของอาชีพนี้เลยนะครับทุกคนมันอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ ถ้าน้ำจิ้มคุณมีดีพอนะครับเนี่ยครับทุกท่านเขาก็จะมายืนรอ ที่จะซื้อของร้านคุณแบบเดียวกับผมเหมือนกันนะครับ แต่ทุกอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้เวลาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าขายวันสองวันโอ้ยขายไม่ได้เหยาะแยะเลิก ก็แค่นั้นแหละครับ ถ้าเราเริ่มง่ายแล้วเลิกยากอ่ะ มันจะเจ๋งที่สุดครับ คำว่าเลิกง่ายแล้วเลิก เลิกง่ายแล้วเลิกยากเนี่ยมันสำคัญนะครับทุกคน คำว่าเลิกง่ายคือเราทำอะไรที่มันง่ายๆครับออกไปขายง่ายๆทำอะไรง่ายๆอย่าคิดเยอะลงมือทำไปก่อนเลิกยากคือว่าเวลาเราเจออุปสรรคเจอฝน บางวันขายได้บ้างไม่ได้บ้างเราอย่าเพิ่งท้อครับทุกคนครับเป้าหมายของเราคือ เราจะทำยังไงครับคิดอยู่ในหัวสมองเราว่าให้ลูกค้าของเราเนี่ย ชอบของร้านเรามากที่สุดนะครับ เวลาคุยกับลูกค้าหน้าร้านก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถเรียกลูกค้าได้ครับคุยกับลูกค้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับไม่ใช่ว่าไปทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวใส่ลูกค้านะครับมันก็ไม่ได้นะครับ ขายของนี่ผมโคตรมีความสุขเลยนะครับทุกคนผมภูมิใจกับอาชีพนี้มากเลยเพราะมันสามารถสร้างรายได้ให้ผมได้เยอะมาก นะครับ ผมต้องจะพูดแบบนี้นะครับแต่ไม่ต้องถามนะครับว่ารายได้ผมได้เดือนเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะเพื่อนๆก็กะเอาเองนะครับ หลายๆท่านที่ ได้ ไป ขายประกอบอาชีพนี้เขาก็จะรู้กันเองนะครับ ว่ามันได้รายได้ยังไงนะครับเนาะเนี่ยครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านมือใหม่นะครับ ทุกคนนะครับอย่าอย่าไปเพิ่งย่อท้อนะเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ มันก็ไม่ได้ตกทุกวันนะครับ ตกเช้าเย็นเช้าเย็นมันก็ไม่ได้ตกทุกวันนะครับเนาะเดี๋ยวมันก็มีวันของเรานะครับ เนี่ยครับ พลังไม้สิบบาททุกคนดู เท่าไหร่เนี่ยนับดูดิครับเนี่ย พลังไม้สิบบาท โอ้โห โอเคนะครับทุกท่านยังไงเดี๋ยวก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับ มองหาอาชีพเป็นของตัวเองให้ได้นะครับเนาะอนาคตวันข้างหน้าลำบากแน่นอนนะครับ ถ้ายังไม่มีอาชีพติดตัวนะครับ ถึงใครจะมองว่าเราก็แก๊กก็ช่างเรื่องของเขานะครับ มันไม่ได้เอาข้าวมาให้เรากินนะครับ ทุกคน นี่ นี่ครับ เรานี่แหละครับ เป็นพระเอกครับ หาเงินเลี้ยงครอบครัว สู้ชีวิตด้วยตัวเราเองนะครับ ทุกคนโอเคนะครับ ทุกคนยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเทคนิคอะไรมาสอนมากนะครับ ทุกคนนะครับ แต่อยากบอกให้รู้ว่าอย่ารออะไรให้มันดีขึ้นนะครับ ให้ออกไปลงมือทำเลยนะครับ อย่ารอเศรษฐกิจดีครับ มันไม่มีทางดีขึ้นมาได้ครับ ผมเกิดมายังไม่เคยเห็นเศรษฐกิจดีเลยครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำมันไม่มีอะไรมา เอาเงินให้เราได้หรอกนะครับนะครับ ทุกคน ครับโอเคยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านมีเงินมีทองใช้นะครับ ทุกคนนะครับ ผมก็เหมือนกัน <laughs> โอเค